สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษา สวัสดีไปยังลูกค้า เอฟ ซี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้ค่ะจะนำรถที่พร้อมใช้งานทำขึ้นเสร็จใหม่มาฝากทุกท่านนะคะ ให้ได้รับชม ถ้าสนใจก็แวะมาดูรับกลับไปไว้ใช้งานกันได้นะคะ คันนี้ยังโสดด้วยค่ะ ยังไม่มีเจ้าของรับไปดูแลนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตรอบๆคันภายในแล้วก็เครื่องของคันนี้ให้ได้รับชมกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ลูกค้ารับไปใช้งานกันเยอะนะคะ ตัวนี้เป็นเมกาตอนเดียวค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะ เครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ห้า สูบปั๊มสายเครื่องธรรมดา รถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ เจ็ด ซี คันนี้เป็นคัสซีนอก อ่า ยังโสดค่ะ ราคาพร้อมใช้งานพร้อมทะเบียนคันนี้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาทนะคะ รับกลับได้เลยค่ะลูกค้า คันนี้ไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ รอแต่เจ้าของมารับน้องกลับไปดูแลค่ะ ตอนนี้เนาะ เราจะอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกัน ถ้าสนใจตามที่ทางอู่ได้รีวิวก็มาชมนะคะ ตัวจริงกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ พร้อมแล้วที่อ่าจะให้ลูกค้ารับกลับไปไว้ใช้งานอีกคันหนึ่งที่ทำขึ้นเสร็จใหม่แล้วก็ยังโสดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ทางอู่ทำขึ้นนะคะ เป็นโทนสีฟ้ามุกประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า อ่า อมเขียวๆนิดนึงค่ะ ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะ ชุดแต่งที่จัดให้ไว้รอลูกค้าก็จะแต่งไว้ประมาณนี้ค่ะ เป็นราวไฟสองชั้น ขากระจกจะเป็นขากระจกแต่งจอจานชุบโครเมียมนะคะ กระจกนาซาจะเต็มราวให้นะคะ อ่า แปลงโฉมหน้าเป็นโดมิเนเตอร์ให้นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวพาไปดูสเปคกระบะกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นสเปคอู่เลย ความกว้างเสมอหัวเลยนะคะ หัวเมกาจะกว้างอยู่ที่สองเมตรสิบสองเซนค่ะ ยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบ เสาสูงแปดสิบ ระแนงเป็นระแนงสองตัวนะคะ ฝาข้างความทึบอยู่ที่ห้าสิบเซน สำหรับ เจ โอ เจ็ด ซี หัวเดี่ยวคัสซีนอกนะคะ ทางอู่มีพร้อมใช้งานตอนนี้สองคันก็คือคันที่รีวิวให้ดู อ่า ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการเดินไฟเสร็จสีมาแล้วนะคะ อีกคันหนึ่งค่ะ พร้อมใช้งานมีให้ลูกค้าเลือกสำหรับ เจ็ด ซี คัสซีนอกตอนนี้สองคันนะคะ แวะมาดูมาจับจองไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลกันได้นะคะ อ่า สวยเลย เดี๋ยวดูลายของคันนี้กันบ้างค่ะ เล่นลายตัวนี้จะมีลายสีชมพูเขียวขาวดำแล้วก็ตัวฟ้ามึกฟ้ามุกนะคะ ลูกค้า แล้วก็ติดเป็น ทำลายตรงแถบกลางฝาข้างให้ด้วยประมาณนี้นะคะ บันไดหัวเก๋งสำหรับหัวเดี่ยวก็จะติดตั้งให้พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างคันนี้อ่าทางอู่หุ้มเบาะเป็นสีไหนไว้รอลูกค้านะคะ ตัวนี้อ่าภายในล้างแล้วค่ะ เหลือลงแว็กอีกรอบนึงนะคะ โอ้โห คันนี้เป็นเบาะเรียงสามตัวด้วยค่ะ จัดเป็นเบาะดำนะคะ ตะเข็บฟ้าค่ะ ลูกค้าคันนี้ ดำตะเข็บฟ้าตัดแบบนี้เลย เป็นเบาะเรียงสามตัวด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ อ่า ข้างในค่ะ ยังไม่ได้ ลงแว็กนะคะ ก็ล้างรอนะคะ ประกอบเข้าให้นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสดีได้มาอัปเดตรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกท่านได้รับชมกัน ถ้าใครมองหาอยู่สนใจก็มาดูตัวจริงกันได้เนาะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมจับจองรอรับกลับไปไว้ใช้งานกันค่ะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ กันราวเราใส่ไปเป็นเป็นอ่าสแตนเลสตัว ยู นะคะ ให้ลูกค้าค่ะ ทั้งสองฝั่ง ถังลมเป็นมีเนียมค่ะ มาดูงานช่วงล่างกันบ้าง รถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ เก็บงานประมาณนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องหรือว่าคัสซีค่ะ เงาเงาวิ้งวิ้งแบบนี้เลยทุกคันเนาะ มาดูงานตัวจริงกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ แหนบก็เสริมเพิ่มเติมให้แล้วค่ะ รวมกันกับแหนบที่มากับตัวรถคันนี้ข้างบนอยู่ที่สามตัว ข้างล่างอยู่ที่สี่ตัว รวมเป็นเจ็ดตัวเนาะ ส่วนการเดินท่อค่ะ ใส่เป็นท่อพักฮะให้ แล้วก็เดินออกข้างหลังค่ะ เป็นปลายหม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วให้หนึ่งลูกนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันเลย ก็ทำสีเสร็จมาใหม่ค่ะ เพิ่งตกแต่งเสร็จเลย เรามาอัปเดตให้ได้ชมกัน ทรงฝาท้ายค่ะ เป็นทรงนี้นะคะ ปากนกแก้วงับข้างค่ะ หูช้างเป็นหูช้างคู่ค่ะ บังฝุ่นเป็นบังฝุ่นเต็มผืนค่ะ แต่ขอลากจูงหน้าหลังค่ะ ใส่ให้เตรียมพร้อมทุกคัน แล้วก็ใส่ดันท้ายให้ด้วยเนาะ ไฟสองป้ายก็ติดตั้งรอลูกค้าเลยนะคะสำหรับติดรอแผ่นป้ายนะคะ ปากนกแก้วงับข้างค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าเป็นสีน้ำทะเลก็ได้ หรือว่าจะเป็นฟ้าอมเขียวนะคะ รถตัวจริงมันจะออกอมเขียวนิดนึงค่ะ ส่วนตัวการ์ตูนข้างหลังจะเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ถังน้ำมันอยู่ที่ความจุ หนึ่งร้อย ลิตรนะคะ อ่า อ่า ดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งกันเลย ตัวนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะลูกค้า แวะมาดูงานตัวจริงกันได้นะคะ ถ้าใครชอบ อ่า เป็นเครื่องธรรมดา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ อ่า มาค่ะ มาดูเครื่องกันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะ เครื่องห้าสูบปั๊มสายนะคะ ลูกค้า อ่า ดูข้างล่างนะคะ บุกันความร้อนค่ะ ใต้หัวเก๋งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันเลย อันนี้ฝั่งลูกสูบนะคะ ลูกค้า ดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ เครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ค่ะลูกค้าหมายเลขเครื่องก็จะอยู่ระดับเดียวกันกับ แปด ซี ประมาณนี้เลย อยู่หน้าขวาของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรถคันนี้ ก็วันนี้นะคะ พามาชมคันนี้ค่ะ ข้างหลังจะเป็นลายธงชาติเต็มผืนนะคะ ที่ทำขึ้นสดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ ของทางอู่อีกคันหนึ่งสดเสร็จสดๆร้อนๆเลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเดียวเมกาเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี รถคันนี้เป็นคัสซีนอก แล้วก็ยังโสดด้วยนะคะ รอเจ้าของรอเจ้านายนะคะ มารับน้องกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลอยู่นะคะสำหรับคันนี้อ่ายังว่างค่ะ เป็น เจ็ด ซี ตอนเดียว คัสซีนอกค่ะ พร้อมแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์ให้แล้วนะคะ ราคาจบอยู่ที่นะคะ แปดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า สวยๆ ครบๆ จบๆ นะคะ แวะมาดูกันได้ที่อู่หรรษาค่ะ ยังโสดนะคะ รอให้ลูกค้ามาจับจองไปไว้ใช้งานกันอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฝากถึงลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะที่มองหารถดำไปใช้งาน คันนี้ก็เป็นเมกาตอนเดียว เจ็ด ซี ถ้าเป็นรุ่นที่ต้องการสเปคที่มองหาอยู่ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้า นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีรับสายเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจก็จับจองรอรับกลับไปไว้ใช้งานกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เราเจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้วทุกท่านสวัสดีค่ะ